อ่าสวัสดีครับ แฟน The Rift ไม่รู้มีแฟนๆ The Rift หรือเปล่า ไม่มีคนเล่นหรอคนไทยไม่เล่น Rift อันนี้เราก็มาลองเล่นเฉยๆลองเล่นฆ่าเวลาดูนะ อันนี้ถ้าเราเข้ามาในเกมมันจะมีทั้งหมด สี่คลาสหลัก แล้วก็แต่ละคลาสหลักก็จะย่อยเป็นอีกแปดคลาสย่อย เพราะฉะนั้นจะได้ทั้งหมด สามสิบสอง คลาส สามสิบสอง คลาสเลยนะ อันนี้เราเลือกตัวอย่างมาเลือกเป็นอาชีพโจรมา โจรก็จะแบ่งไปอีกแปดคลาส อันนี้ทั้งหมดสามใช่ไหม กดไปอีกเนี่ยได้อีกห้า แต่มันให้เราเลือกแค่สามนะ เลือกแค่สามแล้วก็เลือก Bard เป็นตัวหลัก แล้วก็เลือกได้อีกสองอันเป็นเสริมนิดหน่อย เพราะว่า skill ตรงกลางจะอัพได้หมดเลยเป็นสิบเจ็ดแต้ม ตามเลเวลเรา ส่วนที่เหลือมันจะอัพเนี่ย อัพได้ห้า อันนี้ศูนย์ก็ได้ หรือว่าจะอัพมาเป็นสอง สามไงก็ได้ คือมันจะมีแค่นี้ไม่ให้เราเป็นนิดเดียวให้เราอัพสายที่เหลือ ข้างบนนี่เขาเรียกว่า branch branch เป็นแบบกิ่งก้านยอด ส่วนข้างล่างเรียกว่า root root ก็รากเนี่ยแหละ ข้างล่างมันมักจะเป็นพวก skill อ่ะ เป็น skill ขึ้นมาให้เราอัพ แต่มันกด auto ให้มันอัพเองก็ได้นะ เนี่ยตามเลเวลเลย อันนี้สิบเจ็ดเราได้ตรงนี้ แต่ข้างบนมันส่วนใหญ่มันจะเป็น buff เป็น buff มันก็อาจจะเป็น passive ซะซะส่วนใหญ่ด้วยมั้ง อย่างพวกนี้ก็เป็น passive เพิ่มเลือดอะไรแบบเนี้ยเอออันนี้เราก็เราไม่ต้องกดมันติดตัวเป็น skill ติดตัวก็นี่แหละ ก็วิธีอัพก็เลือกตรงนี้ แล้วก็นี่ก็เลือกกันเองว่าจะเอาอันไหน เราเล่นเป็น Ranger กับ Mark Marksman คือ buff พวกสายโจมตีไกลสองข้างเลย แล้วตรงกลางก็เล่น skill ของ Bard ไป skill Bard มันเป็น skill physical นะ ว่าถ้าเราดูจาก stat ของมันนะมันเป็น stat สำคัญมันก็คือ Dex stat is important ก็คืออันนี้สำคัญสุด มันจะไฮไลท์มาเป็นสีฟ้าๆเนี่ย ไฮไลท์ของมันก็คือเพิ่ม attack นะ เพิ่ม power attack power เพิ่ม critical physical เพราะงั้นอันนี้มันเป็นสายกายภาพ แล้วก็เป็น dodge ด้วย dodge แม่งเยอะกว่าการโจมตีซะอีกนะเนี่ยแปดสิบห้านี่ได้ dodge เต็มที่เลย แสดงว่าหลบเก่งกว่าเนี่ยเออเนี่ยก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็อัพให้มันล้อกัน อัพให้มันล้อกับ stat เรานักดนตรีก็ตรงนี้ก็เจ๋งดี เป็น Bard นะ แต่ว่าเป็นสายกายภาพ เล่นคล้ายๆ Lord of the Rings เลย ยิงแล้วก็ยิงเก็บเกจแล้วก็ยิงบึ้มเงี้ย เก็บเกจแล้วก็บึ้มไปเรื่อยสอง skill เนี่ยก็จบละสามสองสามสองเนี่ยใช้อยู่แค่เนี้ยยิงตัวเดียวนะสามสองสามสองตายโคตรเร็วอะแรงมาก แรงกว่านักเวทอีก แล้วมันเป็นสายยิงไกลด้วยไง มันยิงแป๊บเดียวก็ร่วงหมดแหละ แต่เราก็คงอาจจะเล่นไม่นานนะตัวนี้ ถ้าเดี๋ยว Lord of the Rings เข้าได้ดีๆ ก็เล่นเกมนั้นดีกว่า <laughs> เกมนั้นดูจากระบบเจ๋งกว่าว่ะ ไอ้นี่มันน่าจะเอาไว้เล่นขำๆมาดี แต่คนก็ดูน้อยกว่านะ คนจำนวนคนเห็นน้อยกว่า Lord of the Rings นะ มันแนะนำไปเฉยฮะเล่นถึงเลเวลสิบเจ็ดเองก็เป็นไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะรู้นิดหน่อย ก็มีระบบบ้านด้วย ระบบตกปลาระบบ เก็บ deed คล้ายๆ The Lord เลย achievement พวกนี้มี แล้วก็ทุกอาชีพก็จะมีสัตว์เลี้ยงเนี้ยให้เราเลือกได้ มีหมดทั้ง warrior ทั้งนักนักเวทอะไรพวกนี้มีสัตว์เลี้ยงหมดเลยให้เราเลือกมาเป็นคู่หูในการต่อสู้ได้ โอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ เรียกม้าโชว์ที เรียกม้าโชว์ chocolate horse ไอโย นี่แหละ